สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BarBar Bar เช่นเคยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ แน่นอนอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเบนมิกเซอร์นะครับ เจอหน้าผมก็ต้องมีค็อกเทลมาฝากหนึ่งตัวอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเอาคลาสสิกค็อกเทลมาฝากคุณผู้ชม เหมือนเดิมนะครับ ก็ เจ้าค็อกเทลตัวนี้มีชื่อว่า Sidecar นะครับอ่ะหลายๆคนก็ต้องได้คุ้นหูกันมั้งมามามั่งแล้วอ่ะซึ่งชื่อ Sidecar เนี้ยเขาก็ได้มาจาก เจ้ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนั่นเอง ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อ Sidecar นะครับ ส่วนส่วนผสมนะฮะ ก็ในสูตร ไอ บี เอ เขาจะใช้เป็น cognac นะครับ แล้วก็ Cointreau นะครับ แต่ส่วนสูตรของ BarBar Bar ของเราก็จะออกแนว low cost หน่อยครับ ก็จะใช้เป็น brandy นะฮะ แล้วก็ Triple Sec นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งส่วนผสมสุดท้ายจะเป็น lemon juice นะครับ น้ำมะนาวเหลืองเนี่ยครับผมเอามาคั้นสดเลยอ่ะส่วนผสมของการทำเจ้า Sidecar ก็มีแค่นี้นะครับ สาม อย่างที่เราต้องเตรียมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มด้วย brandy นะครับ ผมจะใช้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผม ต่อด้วย เป็นเหล้า Orange liqueur นะครับ ที่เราจะใช้ก็คือ Triple Sec นะครับ จะใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ตามด้วย Lemon juice นะครับ น้ำมะนาวเหลืองคั้นสด ใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนกันครับ อ่ะ ส่วนผสมแค่นี้ สาม อย่างเสร็จแล้วเราก็ เตรียมแก้วนะฮะ ใส่เป็นแก้วกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง พร้อมเชกเลยนะฮะ โอเคครับ พอรู้สึกเย็นก็ เราก็ เทใส่ แก้วค็อกเทลที่เราเตรียมไว้นะครับ ไฟสเตนนิดนึงเผื่อเอาเศษเกล็ดน้ำแข็ง ที่มันแตกออกมานะครับ อ่าฮะ โอเค แค่นี้คุณก็จะได้ค็อกเทล Sidecar สูตร ง่ายๆนะครับ ไปทำดื่มกันที่บ้านได้เลยนะครับผม อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ BarBar Bar เช่นเคยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม